สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องโฟมี่แฟมิลี่ วันนี้มาพบกับฟางโฟมี่เฟรมค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำ3ความเชื่อในโบราณ
ที่จะไปชมเฟมีคำถามนะครับ คน100คนยืนอยู่ที่หน้าผา คนที่เท่าไหร่จะตกครับ
คนที่โฟมี่รู้ไหม ดูสิ อะไรล่ะตอนนั้นเพื่อนไทยน้อง คนที่9 9งั้นก็ไปชม3ความเชื่อในโบราณกันนะคะ
ไปเลย
ไปเลย อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะ
เสียงเรียกนอกบ้านตอนกลางคืน
พี่ฟางใครมาเรียกชื่อพี่ฟางอยู่หน้าบ้านเราอะพี่ไม่รู้ เพื่อนพี่ฟางหรือเปล่า ไม่ เพื่อนพี่ไม่มาตอนดึกหรอกแล้วใครล่ะ พี่เขาฟังรู้ไหม ไม่รู้ แต่ถ้ามีใครมาเรียกหน้าบ้าน อย่าตอบรับ เพราะว่าเดี๋ยวผีจะเข้ามา ฮะ
กินไปด้วยเคาะไปด้วย
สนุกจังเลยอ่ะ โฟมี อย่าเคาะถ้วยเคาะจานสิเปิด เพลง ดังด้วยเฮ้ยมีมินเนี่ยนด้วยเฮ้ย เฮ้ยน้ำโมพุทโธเพลงเนี่ยน้ำโมพุทโธ เฮ้ยโฟมี่ ขอถ้วยขอจานทำไมเนี่ยใช่ ผมไม่ได้ขอถ้วยขอจานผมร้องเพลงอยู่โฟมี่คำโบราณเขาว่า ถ้าขอถ้วยขอจานแล้วกินไปด้วย เดี๋ยววิญญาณน่ะจะมาหา ไม่ต้องร้องโฟมี่ไม่กินแล้วจะกินอย่างเดียว
เล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน
เร็วๆโอเค ต่อแถว จริงอ่ะ พี่ขอบอกว่าพี่รับได้ รอ นี่แหละเดี๋ยวเราว่ารับไม่ได้รับไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาเอาน้อยออกกันมาก่อนนะ น้อยออก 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 พี่ก่อนแหละ อย่างนี้ยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ อ่ะตอบโฟมี่เอ้ยแต่พี่ฟัง ว้าย เขาบ้านได้แล้วอ่ะ ก็โฟมมีแล้ว2 เสร็จ พี่เตรียมเลย เฮ้ยกินอะไรอยู่เนี่ย โอ้กินตรงไหนเนี่ยเหม็นชะมัดเลยอ่ะ แต่ฟาง เบื่อแล้วอ่ะ ไปเล่นซ่อนแอบกันไหม ไม่ได้ไปไม่ได้เพราะมันดึกแล้วใช่ไปไม่ได้เพราะมันดึกแล้ว แค่เล่นในบ้านแค่นี้ ไม่ได้จริงๆนะใช่เพราะว่าเดี๋ยวผีจะมาปิดตาเรา
ฝากกดไลค์
น้องมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะมันจริงๆอย่าเล่นเลยใช่ ก็ได้ไม่เล่นซ่อนแอบก็ได้เรามาเล่นหนังยางต่อดีกว่าอ่ะไปเล่นกันเถอะโอเคจบกันไปแล้วนะคะฟางมีคำถามค่ะ คน100คนยืนอยู่บนหน้าผาคนที่เท่าไหร่จะตกหน้าผาเป็นคนแรกคะ อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย